อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอะไรล่ะ เขาให้ไปเลี้ยวซ้าย มึงเห็นป้ายไหมน่ะ โอ้ กูจะเชื่อใครดีเนี่ย เชื่อป้ายหรือเชื่อสิริ
บอกให้เลี้ยวทำไมไม่เลี้ยว
โอ้ ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึง มึงให้กูเลี้ยวขวา ป้ายบอกเลี้ยวซ้าย อะไรของมึงเนี่ยสิริ
มึงเถียงกูทำไม มึงรู้ทางหรอ
กูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทาง แต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ป้ายมันบอกไปซ้ายสิริ มึงทำอะไรเนี่ย แล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวา อะไรของมึงเนี่ยสิริ
ถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไม
เอ้า สิริเหี้ยอะไรมาด่ากูเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย มึงเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่เหรอ มึงมาด่ากูได้ไงเนี่ย
สิริก็มีหัวใจนะมึง
โอ้ ตายเลยสิริ มิน่าล่ะ เขาถึงไปฟ้องสิริกัน เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นไรละวะ พูดดีๆ นะบักฮูผี
ยังเถียงคำไม่ตกฟากอีก โอ้ย สิริเอ้ย